โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ไม่ว่าใครจะมีคุณธรรมอ่อนหวานหรือมั่งคั่งอย่างไร ลูกจะต้องไม่ถูกดึงดูดไปหาใคร ลูกจะต้องไม่จดจำร่างของใครใดๆ คำถามของเมอรีในวันนี้คำพูดที่อ่อนหวานอันใดสำหรับพ่อที่ปรากฏออกมาจากปากของลูกๆผู้ที่ได้รับความรู้คำตอบโอ้โหบาบาท่านนั้นได้ให้บริจาคชีวิตกับเราบาบาที่แสนหวานโดยการให้ความรู้ตอนต้นตอนกลางและตอนจบของโลกกับเราท่านนั้นได้ปลดปล่อยเราออกจากความทุกข์ทั้งหมดดังนั้นเราควรจะขอบคุณท่านมากมายอย่างไรคำถามที่สองอะไรที่ลูกไม่ควรจะทำที่ลูกนั้นจะไม่ถูกดึงดูดไปโดยใครอื่นใดนอกจากพ่อในตอนจบการคำตอบบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานอย่าได้เก็บสิ่งใดเกินพิเศษอยู่กับตัวลูกเองด้วยความโลภถ้าลูกเก็บสิ่งอื่นใดมากพิเศษนั่นก็จะดึงลูกแล้วลูกก็จะลืมที่จะมีการจดจำพ่อได้บาบาพูดว่าอย่าได้เก็บสิ่งใดมากเกินพิเศษอยู่กับตัวลูกเองด้วยความโลภสาระของความรู้ในวันนี้ช่วยทุกคนด้วยความรู้และก็โยคะจงมาเป็นผู้ที่ไม่มีความรุนแรงสองครั้งอย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใครจุดที่สองจงเป็นผู้ทำลายการติดยึดสติปัญญาของลูกไม่ควรที่จะถูกดึงไปโดยสิ่งใดฝึกฝนที่จะมีการจดจำพ่อผู้เดียวให้ได้ตลอดเวลาพรสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังและพิชิตมายาบนพื้นฐานของการมีการจดจำและก็ทำงานรับใช้ในชีวิตบรามินสามขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังและพิชิตมายาบนพื้นฐานของการมีการจดจำและทำงานรับใช้ในชีวิตบรามินพื้นฐานของชีวิตบรามินก็คือการมีการจดจำและก็ทำงานรับใช้ถ้าพื้นฐานการจดจำและงานรับใช้ของลูกอ่อนแอแล้วชีวิตบรามินของลูกนั้นบางครั้งก็จะไปได้เร็วและบางครั้งก็จะช้าถ้าลูกนั้นมีการร่วมมือถ้าลูกมีเพื่อนถ้ามีสถานการณ์ที่ถูกต้องลูกก็จะ ทำได้อย่างต่อเนื่องมิฉะนั้นแล้วลูกก็จะเริ่มละหลวมนี่แหละทำไมจะต้องมีความรวดเร็วในทั้งการจดจำและงานรับใช้ที่ลูกทำเมื่อมีการจดจำและงานรับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนแล้วมันก็ง่ายดายที่จะมาเป็นผู้พิชิตมายาแล้วลูกก็จะสามารถเห็นชัยชนะในทุกๆการกระทำได้ คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมดเท่านั้นจะมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรคได้ ผู้ที่เต็มไปด้วยพลังทั้งหมดเท่านั้นจะมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรคได้อัจฉะโอมชานติ